ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ซินนะคะ ซินดี้ซีดีเองค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ตามซินมาเลยดีกว่า เพราะว่าเราจะพาทุกคนนะคะ ไปงานฮาโลวีนของที่นี่ค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เพราะว่าที่นี่นะคะ เป็นแบบ hidden gem เลย แล้วก็จริงๆอ่ะแอบดูมาให้ด้วยว่าจะมีงาน parade แล้วทุกคนนะคะ จะแต่งตัวเต็มแค่ไหนอ่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ อย่ารอช้า นั่นเลย ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
อยู่ที่ Flatiron Square ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศคือโคตรฮาโลวีน มีปลาหมึกยักษ์ด้วยอ่ะไป let's go
ไป
โอ้ตกใจ
ไข่
เมื่อกี้เราโดนอะไรอะนะ
ยังไม่หายปวดหลังเลยอะกรอบกรอบ
อันนี้หนีมาก่อนเพราะว่าไม่ไหวจริงๆวันนี้สองคนคือแบบใส่ส้นสูงมาทั้งคู่เลย
ใส่ส้นสูงมาเพื่อให้เราย่อให้ต่ำลง
ลงอย่างนี้เลยใช่ไหมไปเราไปเดินงานต่อกันดีกว่า
แยกก่อนแยกก่อน เกิดอะไรขึ้น
Hi. สนุกไหม
สวยมากคือเขาจัดกันอลังอ่ะแล้วแบบดูบ้าๆดีเราชอบ
เออ จริง เออจริงอ้าวมืดแล้ว แป๊บนึงนะคะ อันนี้ The Shard
สวยมาก
โฟกัสปะเนี่ย แต่คนที่นี่ก็คือแต่งตัว
เต็มมาก
จัดเต็มมาก คือถ้าลองคิดดูว่าเราแต่งที่ไทยนะ น่าจะหนักอยู่อะ
เราอยากเห็นคนที่ไทยแต่งกันแบบเยอะขนาดนี้เราว่ามันน่า
เออ ที่ไทยส่วนมากเราชอบจัดเป็นปาร์ตี้กันไง แต่อันนี้คือเขาก็แบบเดินกันเต็มเลยท้องถนน
ทิวในทิว
ใน Tube ก็เยอะมาก มีทุกอย่าง มีแดคิวล่า มีโปเกมอน มีบานาน่า
มีนาซาปะ
เออ มีนาซาด้วย มีนักฟุตบอล
Ghostbusters
ครบทุกอย่างจริง
Police
ตอนนี้ไม่ไหวละ หิวข้าว จองไว้ สามทุ่มสิบห้า let's go
กินเป็นเด็ก
ค่ะจะมาสั่งอาหารกัน หิวมาก หิวทุก อี พี แล้วจริง
Yeah, it comes medium rare. Is that alright?
Medium rare is fine. ค่ะ
เอาทิชชู่ออกได้ปะ
อร่อยไหมคะ?